อ๋อฟ้ารักพ่อเหรอ เงินทองมันเป็นของนอกกาย ดวงใจนี่มอบให้ป๊าป๊า ไม่ดื้อและก็ไม่งอแงนะคะ ไม่ใช่ ที่หมดใจเลยที่ฟ้าให้พ่อ รัก รักที่ไม่ได้หลอก ฟ้าได้ ในบัญชี <coughs> ฟ้าไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน ชีวิตพอใช้ พอได้ฟ้าหน่อยได้ไหม อยากได้รถคันไหนนะคะนะคะนะฟ้าได้พอ ร้องเป็น ร้องเป็นเพลงเนี้ยร้องตั้งแต่แรกๆที่เขาฮิตเลย อันนี้น้องว่าว่าสอนเต้นตอนนั้นอยู่ไปล่องเรือเห็นรุ่นสี่เขาเต้นเนี่ยก็เลยเต้นตาม ใจเลยสิฟ้าให้พ่อรักรักจริงไม่ได้หลอกรักขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆต้องมีใช้ <coughs> โอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ ห้ามตัดลงนะอันนี้เสียงน่าเกลียดมาก <coughs> ทุกคนหนูยังไหว ห้ามไปตัดลงถ้าเห็นใครตัดลงนะตีนะ